สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเยือนอินเดียนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผม เหรียญหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสมาหนึ่งเจ็ดแล้วก็พัดยศหนึ่งแปดมาให้ชมแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะขยับมาอีกหนึ่งปีนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผมจะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับ รูปทรงเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงไข่นะครับผมขนาดเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผมส่วนในเนื้อทองแดงเนี่ยบล็อกที่เป็นบล็อกนิยมเนี่ยเขาจะเรียกว่าบล็อกมอขีดนะครับผม บล็อกมอขีดเนี่ยก็จะต้องพลิกมาข้างหลังนะครับผมตรงนี้นะครับตรงชื่อของท่านนะครับนี่เห็นไหมครับตรงพระสังวรวิมลเถระนะครับตรงมอม้าเนี่ยเขาจะมีเส้นขีดแบบนี้นะครับนี่จะเรียกว่าเป็นบล็อกนิยมในเนื้อทองแดงนะครับ ส่วนพวกเนื้อนวะเนื้อเงินเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบล็อกทองคำนะครับอันนี้เดี๋ยวจะอีกขั้นหนึ่งนะครับผมส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยบล็อกนิยมเนี่ยก็คือจะเป็นบล็อกมอขีดนะครับเหรียญ เยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับเหมือนเดิมนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมขนาดเหรียญ เป็นรูปทรงไข่นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่แบบนี้นะครับหน้าหลังมีมิติคมชัดนะครับ อันดับแรกนะครับผมเริ่มดูที่ใบหน้าของท่านนะครับจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผม ใบหน้าลึกคมชัดนะครับผม ตัวดวงตาเนี่ยจะเป็นร่องลึกลงไปแบบนี้นะครับเบ้าตาลึกคมชัด ร่องแก้มริมฝีปากต่างๆนะครับผม นี่เส้นหน้าผากก็จะมีให้เห็นลางๆนะครับ เหนือศีรษะของท่านเนี่ยก็จะมียันหนึ่งตัวนะครับผม นี่เลื่อนลงมาดูที่ลำคอนะครับมีลูกกระเดือกลำคอเนี่ยตั้งเป็นสันคมชัดเจนนะครับรวมถึงกระดูกไหปลาร้า นี่ ริ้วจีวรตั้งเป็นสันคมชัดนะครับตัวสังคติเนี่ยจะมีเส้นคาดเห็นไหมครับสองเส้นนูนเด่นคมชัดนะครับผมแล้วก็ตรงสังคติเนี่ยเขาจะมีเส้นเป็นริ้วๆเป็นคลื่นๆแบบนี้เห็นไหมครับนี่ ในแนวตั้งเห็นไหมครับนี่เป็นคลื่นๆคลื่นๆคลื่นๆแบบนี้นะครับผม เส้นคาดตรงกลางสองเส้นเนี่ย ตั้งเป็นสันคมชัดเจนนี่ ริ้วจีวรลึกคมชัดนะครับผมตัวของหลวงปู่เนี่ย นี่ก็จะมีมิติ เห็นไหมครับออกมาจากพื้นเหรียญแบบนี้นะครับพื้นผิวเหรียญเขาจะเรียบตึงไปนะครับผม นั่งอยู่ในอ่านั่งอยู่บนอาสนะนะครับตรงอาสนะเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเส้นขีดเห็นไหมครับ ให้เห็นลางๆนะครับผม นี่ เป็นรายละเอียดของการแกะบล็อกนะครับ ตัวลายกระหนกต่างๆมีความคมชัดแล้วก็ตรงเส้นโบตรงนี้เห็นไหมครับนี่ เป็นอ่าเป็นแฉกเป็นเส้นคมนะครับผมแล้วก็ตรงโบเนี่ยก็จะมีชื่อของท่านนะครับหลวงปู่โต๊ะ แล้วก็โบอีกหนึ่งฝั่งนะครับก็จะมีการต่อโค้ดกำกับไว้นะครับผมทางด้านขวามือของเรานะครับ นี่ครับต่อโค้ดกำกับไว้หนึ่งตัวนะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดเจนนะครับ ขอบตั้งเป็นสันรวมถึงลายกระหนกต่างๆนะครับผม เลื่อนมาดูลายกระหนกทางด้านขวามือของเรานะครับนี่ตรงดอกจันเนี่ยจะมีเส้นแตกนูนๆนะครับวิ่งมาชนเข่าของท่านนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ ลายกระหนกอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม เส้นแตกคมชัดเจนนะครับ ขอบตั้งเป็นสันแล้วก็ตรงขอบขอบเหรียญนะครับถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามีเส้นวิ่ง เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นวิ่งซ้อนกันหลายๆเส้นนะครับตรงบริเวณขอบขอบเหรียญที่โนนขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นเส้นวิ่งซ้อนนะครับผม ขอบเหรียญตั้งสูงนี่ ลายกระหนกคมชัดเจนให้ดูใบหน้าดูเส้นเส้นที่สังคติอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่เห็นไหมครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม นี่ครับรูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับตัวตรงด้านล่างหูเหรียญตรงนี้ครับเขาจะยกต่างระดับขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับเนี่ยจะไม่ได้เรียบเสมอกันนะครับผม แบบนี้ แล้วก็ตัวที่แยกบล็อกธรรมดากับบล็อก อ่ามอขีดนิยมก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับนี่จะเป็นบล็อกนิยมมอขีดนะครับผม แบบนี้นะครับ ด้านบนมีตัวอักษร เวลาเราส่องดูที่ตัวอักษรเนี่ยเราจะ ส่องขอบขอบไปพร้อมๆกันก็จะเห็นเส้นกระแสเหรียญที่เป็นเส้นขนแมวแบบนี้นะครับ นะครับศาสตร์กระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม กรุงเทพมหานครตัวเจดีย์เนี่ยก็จะมีมิติเห็นไหมครับ คมชัดเนี่ยไม่ตื้นไม่เบลอนะครับถ้าเราตะแคงดูเห็นไหมครับพื้นเหรียญเขาจะเรียบตึงไปส่วนเจดีย์เนี่ยเขาจะมีมิตินูนออกมานะครับผม นี่แบบนี้เห็นไหมครับ เป็นร่องเป็นเส้นแบบนี้เป็นตะข่ายแบบนี้คมชัดเจนนะครับตัวต้นไม้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เขาเป็นต้นไม้นะครับเนี่ยเป็นพุ่มๆไม้ตรงนี้ นี่แบบนี้ครับ นี่คมชัดเจนนะครับระบุปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับผมพระสังวรวิมลเถระนะครับเยือนอินเดีย ตัวลักษณะของอ่าตัวอักษรนะครับ ก็จะเป็นผิวมะละนะครับนี่ก็จะขรุขระขรุขระแบบนี้นี่มอขีด นะครับทะลุลอลิงมาเลย แบบนี้นะครับผม ให้ดูรายละเอียดด้านหลังอีกหนึ่งครั้งนะครับผมตัวเจดีย์มีมิติคมชัดนะครับเส้นกระแสเหรียญนี่ขอบตั้งเป็นสันนะครับที่ปิ้นก็จะมีให้เห็นเป็นระยะนะครับผม นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูขอบตัดนะครับขอบตัดรุ่นนี้ก็จะเป็นการตัดฉีกนะครับ ก็ใบมีดเนี่ยเขาจะกินลงมาไม่มากนะครับผมแล้วก็ฉีกเยอะๆผมมีสองเหรียญพอดีเลยเดี๋ยวให้ดูเทียบกันทั้งสองเหรียญนะครับเป็นบล็อกมอขีดทั้งคู่เลย นี่ครับ แบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับขอบสตางค์เห็นไหมครับ นี่ ให้ดูแบบไม่ลงกล้องก่อนนะครับ เนี่ย ตัวร่องฟันตัดก็จะตรงกันแบบนี้ นะครับ ตัดลงมาไม่มากนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดแล้วก็ฉีกขาด ตัวที่ฉีกขาดก็จะยุ่ยๆ แบบนี้ เนี่ย ตัวฟันตัดเขาจะกินเข้ามาไม่มากนะครับ ตรงขอบขอบตรงนี้จะคล้ายๆกับ อ่า ขอบสตางค์นะครับผม เป็นร่องเป็นบั้งนูนต่ำนูนสูง นูนต่ำนูนสูงสลับกันแบบนี้นะครับ นี่ ให้ดูแบบไม่ลงกล้อง ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ขอบตัดฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านขวามือของเรานะครับผม ตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ตัวฟันตัดเนี่ยจะกินเข้ามาไม่มากนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีกขาดเยอะๆนะครับ แบบนี้นะครับผม ตัวเหรียญเนี่ยต้องไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับ นี่ นะครับ เป็นร่องนูนๆ อ่า เป็นเส้นนูนๆเหมือนกันนะครับผม ตรงจุดนี้นะครับ นะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญ อ่า หลวงปู่โต๊ะนะครับผม เยือนอินเดียนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ จะเป็นบล็อกมอขีดนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม ไว้ถ้าได้ อ่า เหรียญรุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ